สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลิน พามาเก็บผักหลังบ้านนะคะ มี ผักอะไรมาดูกันเลยค่ะ ผักหลังบ้านเล็กๆ พื้นที่ เล็กๆค่ะ กินคอสนะคะ เพื่อนๆ กินสลัดโล กิน สลัดรวม กินเมี่ยงปลา กำลังงามเลยค่ะ เราไม่เด็ดไปทั้งต้น เราเก็บแต่ใบก็ได้ โหระพาค่ะ โหระพาด้านนู้น สวยงามมากค่ะ ผักบุ้งเก็บไป2รอบละ รอบนี้รอบที่3ค่ะ คือเราไม่ถอนต้นไปนะคะ เราตัดแล้วเขาก็จะแตกแขนงมา2แขนง งวดนี้จะไม่แรงเท่าไหร่เพราะเป็นรอบที่3ละ รากเขาคงจะแน่นเยอะละ กินรอบที่3นี่ ก็คงจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ก็จะปรับปรุงดินดูแลดินไป อันนี้เป็นมะเขือค่ะ เป็นมะเขือเจ้าพระยาหว่านไว้ตรงนู้น แล้วเราอยากปลูกหลังบ้านมั่ง ก็เลยมีถุงค่ะ ถุงแพมเพิร์สหลาน เอา ผสมดินไว้แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็เอามะเขือเจ้าพระยามาลงปลูกไว้ค่ะ ให้เขาติดรากดีๆงามๆแล้วจะยกไปตั้งเป็นที่ค่ะ กวางตุ้งหว่านไว้ตรงนู้นมันแน่น แล้วก็ถอนมาปลูกตรงนี้ได้1แปลงค่ะ เช้าเย็นรดน้ำดูแลผัก ทำกิจกรรมกับหลาน หลานเขาเข้ามานี่ก็จะถอนผักเราดึงผักถอนผักเล่นน้ำ ก็ปล่อยเข้าไป ให้เขาเสริมสร้าง พัฒนาการของเขาเพิ่งได้ขวบ4เดือน เขาก็ยังไม่รู้เรื่องเนาะ บอกอะไรเขาก็ยังไม่ ฟังคำสั่งเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งบอกว่าอย่าดึง เขาก็จะดึง อย่าเด็ด เขาก็จะเด็ด เขายิ่งทำเรื่อยๆค่ะ ให้เพื่อนๆดูสุดแนวค่ะ ตั้งแต่ปลูกผักมาหลังบ้านมานี่ก็ได้เดือนครึ่ง ก็ จะกินตอนเช้าก็มาเก็บ ตอนเย็นก็มาเก็บ ได้สบายมาก เราไม่ต้อง ซื้อไปใส่ตู้เย็น หรือไม่ต้องเก็บมาไปใส่ตู้เย็น เราจะกินอะไรเราก็ซื้อมาปลูกค่ะ นู่นแตงกวาค่ะ แตงกวาเริ่มจะเป็นลูกละ แตงกวาเริ่มจะเป็นลูกแล้วค่ะ กวางตุ้งที่หว่านไว้ในแปลงก็ เริ่มงามละ อีกประมาณสัก20วันก็เก็บกินได้แล้วค่ะ ทางนู้นเป็นผัก เป็นพวก ผักกาด เป็นนางรัก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตรงนู้นค่ะ เป็นพวก ผักกาด เป็น ฮ่องเต้นางรักค่ะ ด้านนู้น มะเขือ เพาะกล้าไว้กำลังงามเลยค่ะ อันนี้ปลูกวันนั้นมะเขือปลูกวันนั้นต้องเอาสุ่มครอบเพราะหลานจะดึง ครอบไว้ค่ะ นี่ค่ะ เอาความ สดชื่นตอนเช้าๆแล้วก็ ปลูกผักหลังบ้านเราก็ได้เก็บกินประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็มีความสุขค่ะ แตงกวาเริ่มติดลูกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ติดลูกเล็กๆละ ข้างล่างเราก็หว่านพวก ผักกาดขาว มะเขือเทศ เวลาจับกล้องแล้วถ่ายไปเรื่อยๆนะมันสั่นเพราะว่า เรายังไม่เก่งเนาะเป็นมือใหม่ค่ะเป็นมือใหม่ ยังไม่เก่งทำอะไรก็ยังไม่เก่งพูดก็ยังไม่เก่ง จับกล้องตั้งกล้องแนวกล้องก็ยังไม่เก่ง ก็ขอประทานอภัยเพื่อนๆด้วย ทำอะไรก็ยังไม่เก่งก็มีเพื่อนๆเท่านั้นแหละค่ะที่ให้ เข้ามาให้กำลังใจตลอดค่ะ นี่แหละค่ะ ความตั้งใจ เราตั้งใจทำผัก หลังบ้าน เริ่มงามแล้วค่ะกวางตุ้ง อีก20 วันก็เก็บกินได้แล้วค่ะ งามมากเพราะว่า ดินเป็นดิน ผสม ขี้วัว แกบดิบ ใบไม้แล้วก็ดินผสมกันคลุกคลุกคลุกผสมกันแล้วก็ หว่าน เมล็ด ดูสวยงามมากค่ะต้นกล้าสวยมาก นี่ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่ เข้ามาติดตามชม คลิปนี้ก็ขอลา ไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ